อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเติมไวนะคะ แถมมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และรับเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย บอกเลยเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ มาสุ่มกาชากันเนาะในส่วนของคุกกี้แซงนะคะ ซึ่งเซฟกลัวอ่านชื่อผิดทุกคนเซฟก็เลยแบบไม่ได้อ่านชื่อเต็มเนาะนะแต่เซฟชอบเรียกว่าน้องแซงนะคะ อ่านง่ายๆดีเนาะอ่านะคะ เรามาเช็คกันก่อนว่ามีอะไรนะคะที่ดูมาใหม่หรือเปล่าไม่มีนะคะ ซึ่งตัวน้องเนี่ยนะคะคล้ายๆกับชูครีมเลยเป็นสาย support เหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเมื่อเราได้น้องแล้วเนี่ยนะคะ น้องจะมาแทนนะคะ เจ้าชูครีมของเราตัวน้อยหรือเปล่าอ่ะทุกคนนะคะ อุ้ยไม่มีไมเลดมาเด้อนะคะพร้อมแล้วเนี่ย ไปค่ะ อยากได้น้องเหมือนกันเนาะเราจะได้ฟังนะคะ ว่าน้องชื่อว่าแซงอะไรนะฮะ เพราะว่าอ่านผิดนี่คือเขินเลยนะทุกคน ชื่ออะไรอ่ะแบบลองอ่านเล่นๆนะแซงออนอเล่เหรอ วิเอาออกเสียงไม่ไม่ไม่เป๊ะเลยอ่ะทุกคนทำไงดี อือหือ แล้วไม่ใช่แค่ออกเสียงไม่เป๊ะด้วยนะเกลือด้วยนะ โอ้โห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  สุดสุด สุดสุดๆทุกคนสุดสุดสามโลมา อือหือเราไปแบบระดับสูงไหมสักรอบหนึ่ง ตัวเดียว ตัวเดียวเหมือนกัน โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน โอ้โห เฮ้ย อันนี้คือเราสุ่มกันแบบว่าหมดไปแล้วนะคะสี่โลใหญ่ด้วยภายในสองนาที ซึ่ง จะได้หรือเปล่า อ้าหัวเขียวมาแล้วนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีตัวเขียวๆแบบนี้นี่คืออ่าอย่างแน่นอน แต่ดูว่าทุกคนว่ามันหลุดเลนหรือเปล่านะคะ อ่า มา รอบนี้นะคะ มีหนึ่งตัวที่มาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตเพิ่มเติมนะ เพราะว่าตอนแรกนึกว่าแคนดี้วิเศษเคฟสตรอเบอรี่จะมาด้วยนะคะ แต่เหมือนอาจประกาศล่าสุดในเกมเนาะ มันก็ไม่ได้มีนะคะ มาอาจจะเป็น patch หน้าให้อัปเดตก็เป็นได้ เออ ไม่ใช่ด้วยนะคะทุกคน เกลือด้วย เกลือด้วยทำไงดี เออ วิเราเกลือไง เอาใหม่ก็ได้อะ เศร้ามาก เศร้ามาก เราก็สุ่มใหม่ไปเลยทุกคน อ่า ตาหวานฉ่ำนะคะ นี่ เมียว เราต้องได้ตัวนอนแล้วปะ เออ วืบ ถ้าเราอ่านภาษาไทยไม่ออกให้ไปอ่านภาษาอังกฤษนะ เฮ้ยมาแล้ว
저는 광장을 정말 정말 좋아하거든요.
น้องน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน คือแบบ อือหือ คือเซฟแบบมีดองไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยแบบโอเคใช้งานบ้าง อ่า นี่เราจะได้ไม่ต้องใช้อันอื่น เพิ่มเติมเยอะแยะนะคะ นี่ เฮ้ย ผงเซฟจะพอไหมอ่ะ เฮ้ย ผงไม่พอ ทุกคน อ่ะ เราสามารถเสกได้ รอแป๊บหนึ่ง ทุกคนนี่ค่ะมาแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ skill level แปดสิบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันดูเนาะ ของหวานแสนอร่อยนะคะ ฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีม ด้วยของหวานแสนอร่อยนะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่ม debuff ลดความเสียหายให้เป้าหมายฟื้นฟู และมอบโล่พลังชีวิตให้ตัวเองค่ะ รวมถึงคุกกี้เพื่อนร่วมทีมหนึ่งตัวที่มีพลังชีวิตสูงสุดอยู่น้อยที่สุด คุกกี้รสแซงนะคะ เออ น้องแซงของเรานะคะ เป็น เป็นเจ้าหน้าที่น้องของจัตุรัสนะคะ จะมอบ buff เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ ให้กับคุกกี้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดค่ะ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ย ขนาดใช้ skill ก็จะยังทนทานนะคะ ต่อเอฟเฟกต์การรบกวนการใช้ skill อีกด้วย ฟื้นฟูพลังชีวิตนะคะ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เพิ่ม buff นะคะ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นาน สิบสอง วินาทีนะคะ ซ้อนทับสูงสุดเนี่ย หนึ่งอันด้วยกัน ลดความเสียหายนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง วิเลย ซ้อนทับสูงสุด หนึ่ง อันค่ะ โล่พลังชีวิตนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนาน เจ็ด วินาที เจ้าหน้าที่นะคะ buff เจ้าหน้าที่เนาะ คือได้อะไรบ้างเนาะ ก็เพิ่มพลังโจมตีนะคะ หกพันห้าร้อย เพิ่มพลังป้องกัน หกพันห้าร้อย และเพิ่มพลังชีวิตอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ น่าจะเป็นเพิ่ม stack ตรงนี้นะทุกคน ถ้า ถ้าเทปเข้าใจไม่ผิดนะคะ อ่า ถือว่าโอเค อ่า เราก็ได้ใช้งานกันอยู่นะคะ แต่รูปแบบการ อืม เพิ่ม buff ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูเนาะว่าถ้าเกิดว่าไป test นะคะ อ่า พวกแบบบอสกิลต่างๆเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าอ่า นะคะ skill ของเขานะคะ จากที่อ่านแล้วเนี่ย เพิ่มจากพลังโจมตี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะใช้เป็นพลังโจมตีมาช่วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะคะ อย่าลืม off ลองลดความเสียหายก็ต้องมีนะคะ cooldown skill นะคะ ของเขาอยู่ที่ สิบห้า วินาที พวก skill เนี่ยซ้อนทับสูงสุดแค่หนึ่งอันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวขอดูก่อนว่า เออ เนาะ จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเอ่อ skill บ่อยเนาะ ตัวของน้องเนี่ย มันจะดีตรงที่ตรงไหนรู้ไหมคะ มันจะดีตรงที่เอ่อตัว skill ของเขาสามารถนะคะ มีโล่พลังชีวิตตรงนี้ เจ๊ว่ามันน่าจะ work ตรงนี้แหละ อืม ไม่ต้องเปิดสูงมากก็ได้นะคะ แค่แบบว่าเอามา test นะคะ ขำๆ ขำๆอีกแล้วทุกคน จะขำหรือเปล่านะคะ มาลองดูกันเนาะว่า buff ที่ได้รับนะคะ เป็นอย่างไรบ้างอ่า อันนี้นะคะ buff เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ลดความเสียหายค่ะ นี่ ลดพลังโจมตีน่าจะเป็นของตัวนี้นะ อันนี้ได้เพิ่ม buff นะคะ เพื่อนก็ได้เพิ่ม buff ด้วย buff เจ้าหน้าที่นะคะ อ่า ลดความเสียหายจาก buff ของน้องเอง นี่ อุ้ย แต่ว่ารู้สึกการใช้ skill จะหน่วงหน่อยๆเนาะทุกคน แล้วก็เหมือนตัวเองได้โล่พลังชีวิตแต่เพื่อนไม่ได้นะคะ เอ๊ะ ใช่ทุกคน เพื่อนไม่ได้โล่พลังชีวิต แต่ตัวน้องได้โล่พลังชีวิตนะคะ นี่ลดความเสียหายมีเพิ่ม buff นะคะ buff เจ้าหน้าที่ buff เจ้าหน้าที่นี่คือได้ทุกคนเลยเนาะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะคะ แต่โล่พลังชีวิตได้น้องคนเดียว ฮือฮือฮือเศร้านะ เฮ้ยแต่ skill น้องน่ารักมากเลยอะเห็นปะ ทุกคน คือตอนนี้ไม่ได้แบบตกใจกับอะไรทั้งปวง แต่คือน้องน่ารักมาก อ่านะคะโจมตีปกติของน้อง เดี๋ยวมาดูกัน น้องไม่มีการโจมตีปกตินะคะ ปกติของน้องเนี่ยคือการฟื้นฟูนั่นเอง ซึ่งอันนี้เซฟใช้เป็น ถ้าเซฟจะไม่ผิดเซฟใช้เป็นโจมตีมั้งนะ อ่ะดูกันอ่า อันนี้เราดูโฟกัสที่ skill ก่อนนะคะ ความน่ารักความฉ่ำนะคะทุกคน ส่วนนะคะ มาเทียบกันว่าท็อปปิ้งแต่ละอันเนี่ยต่างกันแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาลอง test กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัวของน้องเนาะ นะคะ ว่าไหวหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ ถ้าเป็นพวก Snapdragon เนี่ยนะคะ มันไม่โดน damage อยู่แล้วเนาะ ต้องมาดูกันนะคะว่าคุ้มที่จะเอามาลองเล่นใน arena หรือเปล่า โอ้โห ไม่ ไม่ไหวนะทุกคน นะคะ ยังตุยเย่อยู่ อือหือ นะคะ อันนี้คือเซฟใช้เป็น cool time แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยอาจจะอีกหนึ่งเงื่อนไขนะคะ คือ หนึ่งดาว พอหนึ่งดาวปุ๊บก็คืออาจจะแบบตายง่ายนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้คือฮิวได้เท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปลองนะคะ ลดความเสียหายดีกว่าเนาะ เพราะว่าเหมือนเราไม่ได้ test อะไรเลย เดี๋ยวเรามา test พวกแบบว่าเออ cool time กับโจมตีเนี่ยจากแบบอื่นดีกว่า ส่วนแบบ arena เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามา test ว่าถ้าใส่ลดความเสียหายยังพอได้ไหมนะคะ ถือว่าพาน้องไปถูไถหน่อยเนาะ ฮะ อุ้ยน้องเจ้ารอดไหม เออนี่คือลดความเสียหายน้องก็ไม่รอดนะทุกคน อ่า นะฮะ เราไม่รอดเราตุยกันนะคะทุกคน <laughs> เออ ของเซฟน้องยืนไม่ไหวอ่ะ หรือน้องเหมาะกับลงด่านหรือเปล่า หรือบอสมังกรเอ่ย ใดๆเอ่ย หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าดาวเราที่น้อยเกินไป เออ เป็นไปได้นะคะ ดาวเราอาจจะน้อยเกินไปทำให้น้องเนี่ยยืนไม่ไหว อ่า นะคะ ซึ่ง สุ่มแล้วเกลือมากทุกคนนะคะ ก็เลยมันยังไม่ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ งานการที่เราจะมา test ว่าน้องเนี่ยนะคะ มีในส่วนของพลังโจมตีหรือ cool time ดีกว่ากันนะคะ เรามา test จากตีบอสตรงนี้ก็ได้เนาะทุกคนไปค่ะ let's go นี่นะคะ อ่า ฮิตละ สองหมื่นสองพัน นะคะ อ่า ใช้ skill นะคะ ฮิว ห้าหมื่น ห้าหมื่นเก้า เนาะ อ่า มีภูมิคุ้มกัน stun ด้วย เฮ้ย มีภูมิคุ้มกัน stun ด้วยอ่ะทุกคน ดูสิ เดี๋ยวดูนะ อุ๊ย นี่ถ้าน้องไม่โดน damage นี่คือจะดีมากๆเลยนะ อารมณ์เหมือนแบบพวก Snapdragon อะไรอย่างเงี้ย อืม อุ๊ย ไม่มีเลยนะคะ ก็ตรงนี้เห็นได้ชัดเนาะว่ามีเพิ่มวงเพิ่ม buff นะคะ แล้วก็ลดความเสียหายนะคะ โอเค heal ที่ใช้ skill นะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน ส่วน heal ปกติเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นั่นเอง อ่ะ ถ้าเป็นโจมตีล้วนจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ โอเคทุกคนนะคะ ฟึบ อ่า นะคะ จาก ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็น เจ็ดหมื่น นะคะ แล้วจาก สองหมื่นสองพัน ที่เป็น skill เดี่ยว เดี๋ยวนะคะ น้องฮิวได้หมด สองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ จากที่เทียบเนาะ แล้วก็ buff ของน้องนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนาะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ buff เจ้าที่ลดความเสียหายนะคะ เพิ่มเติมด้วย เอ๊ะ ตอนแรกเหมือนน้องมีภูมิคุ้มกัน stun นะ แล้วทำไมเมื่อกี้น้องโดน stun เฉยเลยทุกคน เอ๊ะ ยังไงสิ หรือว่า cool time skill ค่อนข้างมีผลกับน้องนะคะ อืม เป็นไปได้ นี่โล่พลังชีวิตหายน้อง stun เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดไม่มี อ่า มีเขาเรียกไงในส่วนของโล่พลังชีวิตน้องจะไม่โดน stun ตรงนี้ มันมีภูมิคุ้มกันนะคะ skill ของน้องสวย สวยฉ่ำเลยอ่ะ อ่า อ่า นะคะ ถ้าถ้ามีในส่วนของ buff นะคะ หรือโล่พลังชีวิตตรงนี้เนี่ยนะคะ ตัวของน้องเนาะก็ไม่โดน stun นะคะ เอ๊ะ จะใช่หรือเปล่านะ อ่ะ stun พอดี เรามาดูกันเถอะทุกคน เพราะว่าน้องไม่มี damage อยู่แล้วนะคะ โอเค อันนี้ต้องดูไป อ่า ฟึบ อ่านะคะ หรือเป็นเพราะว่าน้องกำลังใช้ skill อยู่พอดีก็เลยลดเขาเรียกไงไม่โดนขัด เป็นไปได้หรือเปล่านะ อ่ะ ช่วย stun ตรงนี้หน่อย โอ้โห ไม่เป็นจังหวะที่น้องใช้พอดี แต่รู้สึกว่าส่วนตัวน้องตายง่ายอ่ะ อาจจะต้องมีเทคนิคใดๆที่ทำให้น้องแบบรอดนะทุกคนนะคะ อ่านะคะ โจมตีก็คือฮิลแรงขึ้นมานะคะ ประมาณ ห้าหมื่น เนาะต่อดอกเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อใช้ skill เนี่ยจาก ห้าหมื่น กว่าเป็น เจ็ดหมื่น กว่านะคะ ถือว่าโอเคเลย แต่ตัวน้องนะคะอาจจะแบบว่ายังไม่ได้ลง arena ขนาดนั้น แต่อาจจะไปเป็น buff บอสหรือเปล่าอ่ะ ถ้าอยากรู้นะคะ ทุกคน ดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค let's go เลย เออ มา อ่า โอเคค่ะ ฮิวมาค่อนข้างโอเคเนาะ แต่มันหน่วง skill ไปนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากได้แบบเป๊ะมากๆก็แอบยากหนึ่ง ไม่ใช่แค่หนึ่งวิสิ รู้สึกว่า ไอ้ไปมามันเกือบสองวิไงไม่รู้อะทุกคน ชืบ อืม ถามว่าต่างกับ Snapdragon ไหมนะคะ เอ่อ ถ้าส่วนตัวแล้วที่ที่เซฟใช้อ่ะ damage มันเพิ่มขึ้นมากระจึงหนึ่งทุกคนประมาณแบบ damage รวมๆนะคะ ก็คือเพิ่มมา ร้อย เอ็ม จากที่เซฟตีปกติมันอยู่ที่พันนิดๆนะคะ พันสามสิบ เนาะ อันนี้ก็แบบเป็นพันร้อยสามสิบ อ่ะ เพิ่มมาร้อยหนึ่ง ก็อาจจะเอามาใช้ได้ในกรณีที่ใครที่ใช้นะคะ ในส่วนของทีมที่เป็น Snapdragon อยู่ แต่ถ้าเกิดใครที่ไปใช้ลินเซอร์ หรือไปใช้เป็นชูครีม หรือไปใช้เป็นตัวที่แบบเออปรับท็อปปิ้งที่มันแบบ damage โหดกว่านี้เนี่ยทุกคนนะคะ อาจจะไม่แน่ใจว่าเห็นผลหรือเปล่า แต่ตอนนี้ที่เซฟลองใช้ณปัจจุบันนะคะ ที่มันเป็นในเวอร์ชั่นของ น้องแซงนะคะ แล้วก็ลูกพูนเนาะเออเวอร์ชันนะคะ ที่เป็น cool time ล้นอยู่ อ่ะโอเค damage ขึ้นมาร้อยหนึ่งเอ้ยร้อยล้าน อ่ะก็ยังโอเคถือว่าเพิ่มนะคะ ก็คิดว่าอ่ะอาจจะพอใช้ได้ถูๆไถๆหรือเปล่าในกรณีที่ใครไม่มีชูครีม กรณีที่คนที่ไม่มีชูครีมอาจจะเป็นแบบคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเล่นหรือแบบยังไม่ได้สุ่มกิลตรงนี้นะคะ ก็เลยแบบเออยังไม่มีน้องชูครีมก็อาจจะใช้น้องแซงตรงนี้เนาะมาช่วยได้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะแต่ไม่ได้ confirm ว่าดีที่สุดนะคะ ทุกคนก็ยังไงนะคะ ลองเล่นกันอีกทีหนึ่งหรือลองดู meta ก่อน เพราะว่าจากที่ test นะคะในการลงด่านเนาะ ไปหาตัวน้องกัน จากที่ test นะคะในการลงด่านรู้สึกว่าโอเคใช้งานได้ heal แรงพอๆกับน่าจะพอๆกับตัวของชูครีมแต่จะมีการหน่วง skill ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาที arena ตายก่อนไวมากๆ อาจจะเป็นเพราะดาวของเซฟที่น้อยด้วยไม่เหมือนสแนปดากอนที่มันไม่โดน damage นะคะ ส่วนตีบอสกิลอ่ะตีบอสมังกรเพิ่มมา ร้อย เอ็ม จากปกติได้พันต้นๆนะคะ ก็อาจจะเป็นแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละทีมของแต่ละคนด้วยที่ใช้งานนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับน้องแซงนะคะ ส่วนเพื่อนๆได้วิธีการอ่านชื่อยังไง คอมเมนต์ช่วยหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวอ่านชื่อผิดมากๆเลยเนาะแต่ความน่ารักนะคะ ให้ทะลุล้านเลยคือน่ารักกว่าทุกตัวนะคะ ก็คือ main แคมูเล่กับน้องแซงเอ้ยจะเอามาใช้ใน arena ร่วมกันได้ยังไงต้องไปทำการบ้านอีกนะทุกคน โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะทุกคนจะพยายามหาวิธีใช้งานน้องนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวก็ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย